เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ Camry ปี เก้าเก้า เครื่องเกียร์ดี สีสวยเลยนะครับ ล้อแม็กกับยางดอกหนาๆใช้กันได้อีกยาว สีสันเดิมบ้าง เงาฉ่ำ ไม่มีชนหนักครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง บอดี้ตะเข็บเดิมๆ หน้าเดิม หลังเดิม คันนี้เบาะปรับไฟฟ้าเลยนะครับ วี ไอ พี เลยทีเดียว แผงประตูสวยงาม แผงคอนโทรลสวยงาม ไม่แตกหัก ไม่ชำรุดนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า ภาษีขาดนะครับ ภาษีขาดก็ไปต่อตอนโอนได้เลย ใช้น้ำมันล้วนๆ ไม่แก๊ส สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง Toyota Camry ครับ นั่งสบายแน่นอน คันหน้าเดิมบาง ห้องเครื่องเดิมๆ ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรี เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ